โอ้ย แนวเสียบก็ได้แม่ก็ได้ ที่มันมีธงอันงามๆ อยู่
ธงอยู่หาบ่เห็น
แถวกะต่านั่นนะแม่
กะต่าแล้วมันเซาะได้นะกะต่า
โอ้ย บ่ได้มี
สบายดีพี่น้อง
อย่ามาใกล้
หาม หาม
อันดำๆ
กิน
กินลูกชิ้นนะ กินลูกชิ้นพ่อก่อนนี่นั่น
สวัสดีครับพี่น้องค่ะ
กินลูกชิ้น
สวัสดีค่ะ
มึงเห็นอย่างเยอะ
บ่ได้เห็นหยังค่ะ
ตีอยู่
จุ่มแม่
เออ อย่าพา อย่าพา ตัวนี้มันบ่ทันสุก เดี๋ยวแม่น่ะตัวสุกให้เนาะ เออ แล้วลูกชิ้นหั่นแหละ
น่ะๆ บักหามไปเอา
ตัวนี้
ถ้วยน้ำมาใส่หาม
แม่อยู่ค่ะ คุณหญิงแม่ เอาอันไม้เสียบลูกชิ้น
ย่างตีนย่างลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย
ไม้เสียบอะไรไม่รู้
เตรียมฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาห้องบักขาวเนี่ย
เอาแม่นั่นแล้ว เตรียมมันว่ามันอยากได้อยู่ จนมันสิอยากมาตัวมันมีพริก
มึงไปกินนั่งกินอยู่ผูกไป อยู่สาดเด้อ
อ่ะแม่นเด้อละ
ถือไป ถือไปอยู่สาดผูกไป อ่ะ ถือเอา
มาหยาดเด้อ
มันมาเพื่ออยู่ แม่ซ้อนจะมาไวๆ เลย
ยังบ่ได้ชิม จักจะเผ็ดจะเค็ม
อย่ามาพิงได้ค่ะ อุ้ย จักหน่อยลูก
ชิมมันดูเยอะ มันจางกับ
ชิมเองลูก
มันจางกับปรุงใหม่
อย่ามา โอ้ย มันเห็นอยู่ที่ไฟ
สอง
เออ ไปกินให้เลย ให้แม่ซ้อนมาพริกให้มันสิไหมคือตัวเก่า มันตัวเก่านี่
มาพริกเอ้ย แม่ใหญ่ ลูกมันนี่สอนี่
นี่ต้องให้มันไหมได้บัดนี้
เออ มันสิบ่ให้ไหม บ่ให้ดำ
ซ้ำ พอมันโพงแล้วพอแม่ใหญ่ พอมันสุกเลย
เออ มา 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 มา
อู้ ทางน่ะจัดของขาย
โอ้ พระเอกหน่อยจัดของขายบ่ ซื้อแล้วแน่ ซื้อแน่ ขายอันจักเท่าไหร่ มาสิ อ่ะ
ดีพีอะไร
ช่องไม่รู้ก็สิเข้าดาวมาแรง
แม่
ใช่อีเลื่อยไพ่เสียงซีมึงนะ
ไม่รู้
มันคือบ่แต่งใส่กระตุก
ใช่
เอามาให้
เอาเสร็จเอามาให้เดียว
ต้องหาผัวเลย ส่ำนั้นแหละแม่ใหญ่ ส่ำนั้นแหละ บ่ต้องเอามาแห้ง ส่ำนั้นแหละ พอดีกิน มันจังหอม จุ่มหน่อยติ
มันดำ
เจ้าเซาะออกเด้อ
เออ เอาไปได้
ไปเล่นดินทรายเลย
มาพีกเดียวเจ้าค่ะเดียว พอสิเสียบนี่ เอาพีกในตัวโน้นใส่ นี่เดี๋ยวคนละ คนละ
นั่นนะ มึงดูอีเอื้อย อีเอื้อย นั่งเผาอยู่กะ
มันควรดับปื้อโลด
อุ้ย
สามก้อนหนึ่ง เอาเสียบก็ได้
จะปูนอยู่ โอ้ย
บ่ ตัวใหญ่
เอาออกโลดหาโน่ เอาออกโลด
อันนี้จานใกล้ๆ เลยนะ เอาลงไปให้แล้ว
ไหนเลย
สุกแล้ว มันก็สุก
เออ
ปิ้งเฮืองมันสิหอม
มันหมายดำปืดดำหนกยุง
กลัวนกยูง
จำกาบ่
ร่องกาแม่
ใส่นี่นี่ใส่นี่ลูกชิ้นนะ ตัวนั้นใส่ตีนไก่ คีบลงมา แม่ว่าเอาไปเล่นเย็น ไปเล่นดินทราย
เดี๋ยวมันก็มี
พลิกเลยเลยพลิกเลยมันจังบ่อน
เราไปเอาหมูมา
ป๊าดโต เอาบอกคนหลายคือปีนี้
มาแต่ไหนแต่ไหน เมื่อเมียบอกว่า
เออมึงเอาลูกเอาเมียเหรอวะ
เอาลูกเอาเมียตอนนั้นมาผู้เดียว
อะไรเห็นอยู่
บางคนมีลูกมีเมียแต่คือเฮาบ่ได้มีลูกมีผัว
กันสิได้เสียแล้วบ่
อ๋อเมซอนก็มีอะเด้
นี่กัน
หามาเล่นน้ำอ้ายไปเร็วๆไปซ้อมอ้ายเร็วๆ
ฮะ
มาประกอบเขาบดีเสียหลายจ้ะ
ยังเสีย
น่ะไม่อยากคือบ่สิเสียบใส่ซะตัวนั้นน่ะ
ดีเจระเอา
ตัวใด
ตัวแดงนั่นแหละ
อังละเวอังละเว
ตัวใดก็เสียบ่
เออมันสุกแล้วก็จัง ถอดออกแล้วแหละ
ดีเจเนี่ยโคตรเป็นเซตอีกประมาณ30เซต
เออม่วนกลัวเพลงเฮาเสียงมาหอนเถอะ
ยังบ่พอบ่หายเนาะ เดี๋ยวเอาออกโลดสองอันน่ะมันสุกแล้วนะ
เพลงเฮาม่วนกลัว
ดีเจอัง
อันน่ะดู
ดีเจอัง
มาเปล่า หึ
อิ่มแล้วปั้นมา
บอก
บ่
จับเอาตัวนี้เอามาสิเสียซะก่อน
ไปใส่แล้วใส่แล้วต้มใส่
ดีเจอังเว
โอ้ยไปฟังเถอะ
ได้นมกับมีไหมกินไหม กินดูกับกินนม
แม่ลูกอาบน้ำเลย
ยังอยู่ใน เฮ้ยไปลวกอันนั้นแม่นให้อ้าวเด้อ
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึก
เออ
ตีนเตือนยอเยอ
เฮ็ดเองเถอะ ช่อยให้
ไปลวกแม่ให้เราแล้วมาก็ให้เรา เราสิตำเฮ้ยเราสิยำ
ปีได้จ้าฉลองปีใหม่
ฮะ
เบิ่งพู มันบ่มีเพลงมันก็ หมกหมู่
ลำ เจ้าเขาก็เช้าเลยฮะ นะ
ปีใด2 ปีเลยได้หาลงมานี่
ไม่น่าในเดินได้ไม่น่าในเดิน
เจ้าเขาก็เช้าเล็กละเด้
ที่เฮาเฮ็ดห้านบ่
เออปีเอาเห็ดห่านแล้วลงมากินหลุมพี่ เห็ดแล้วแล้วลงมากินอยู่พี่เหมือนบ่ มาครั้งเดียวเราก็เมื่อหั่นดิ
โอ้สิแยกจานก็บ่แยกเนาะนี่ก็ได้
เพื่อน
มันเป็นยัง
เอามาใส่น้ำอีก
บ่มีจานใหญ่ จานใหญ่มา
นั่นแหละ
เรียกจานในพื้นนะนะ
ไปเล่นน้ำอ้ายเด้อ
จานเปล่า
เนี่ยใส่แม่
แต่จานชีพก็เป็นชีพจานไก่ก็เป็นไก่
จานฉีกกับเป็นจานไก่กับเป็นไก่มาใส่น้ำจานตีนไก่
นั่นแหละจ้ะผู้หนึ่งเป็นมันผู้หนึ่งเป็นบ่มัน
โอ้ยโอ้ยมา โอ้ยใหม่แล้ว
อันนี้ล้างย่างไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังสิมีบ่ฮู้ว่าลุงกี้สิตำบ่ยังสิยำ
ห้องแล้ว
มียอมี หมึกมีกุ้ง
แม่
ค่ะ
พี่น้อง
อืม
โหดข้าวโพดให้เด้อนี่
โดย
สองคนสุน่ะ
เสียเลย
มันแตงนะฮดเลยเด้อใส่ฝุ่นใส่
เออนี่โหดแต่ข้าวโพดตรง
มันแตงนะฮดแล้ว ฮดแล้วแม่ฮดแล้วถ้ามันใส่ฮดเลยมันก็ฮดโลด
สบายดีพี่น้อง
ผู้เดียวก็ได้
เอามีหมักแตงจริงบ่แม่ใหญ่ปลูกหมักแตงจริงนำบ่
ส่งท้ายปีเก่า
มันแตงกินนั่นเนี่ย
แม่ซอนมาพริกลูก
โอ้ย
ว่าเฮ้ยมันอยู่
เพิ่นบ่มั่นใจปานใดเด้
มันบามือเอามันนั่น
แม่ใหญ่เพิ่นบ่มั่นใจเด้เอ้ยลกเข้าไปนี่ของเพิ่นเฮ็ดมีแต่ตัวใหม่ๆจักหน่อยเอาออกเด้อแม่ใหญ่เด้อน่ะตัวมันพริกแม่น่ะ
จ้ะแมว
น่ะ อ้าว
ของเนื้อเด้
เล่นน้ำอาย โอ้มันได้พูดแล้วมันเมื่อแหละ
ก่อน
ใช่
พี่น้องเบิ่งแหน่
เออ
แม่ใหญ่โสด
เด็ด
นี่เขามาเลยน้ำหนอง เออค่อย
ไว้ นี่สิกินดอกคือมันเป็นอันหาย
เขาก็จับผิดแล้วว่าอีแม่
ไม้มาเด้อแม่ใหญ่เด้อ
พริกแล้วมันกิ้งมันกิ้งลงไปแม่กับจับ
จับขึ้นแล้วจัง
คนบ่เคยปิ้งลูกชิ้นเนาะ
<laughs> ไม่รู้เคยปิ้ง ก็พูดเลย
สุกแล้วแม่สุกแล้วเอาออก
บอกแต่ละมื้อให้มาเบิ่งผัวเบิ่งผัวก็บ่เบิ่งมีแต่ให้ลูก
เออ
สุกพอแล้วนั่นน่ะ
นี่ได้
เออลูกชิ้นมันสุกพอแห้งเลย
ของครับมาทางของหอมซื่อเนาะ
เฮาก็มาย่างให้มันสีสันน่ากินซื่อๆเอาลงเถอะแม่น่ะแม่ใหญ่ยังเต็มอยู่เทิง
เอาใส่แม่ นี่น้ำลูก
<laughs> เอื้อยสิท่าให้มันสุกเบิดพู้นใดเพิ่นจั่งสิเอาลงมาซ้อน <laughs> อ้ายกับน้องเล่นนำกัน ลูกศิษย์ใหญ่
ลงหาถ่ายคลิปอยู่ลงมาก่อน
คุณป้าคนสวยทางเยอรมันเลี้ยงอันนี้นะ ลูกชิ้น ส่วนพวกตีนพวก
ยังจัดติดเลย
ปลาหมึกของลุงน้องกร เครื่องดื่มของป้าทางไต้หวันนะขอบคุณขอบบุญ
ช่วงเว้ยช่วง
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเลี้ยงลูกศิษย์เลี้ยงกินกัน
หัวแท้เลยนะแม่กับลูกนี่เนาะ
ดีเด้อสุขสันต์วันปีใหม่นะคะสุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
เออ
แม่กับลูกนี่หัวแท้ไปหมดแล้วเจ้า
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ยังไงอะไรคะ
อืม
ปีใหม่แล้ว มาอีกแล้วแม่ไอ้ห้องลูกนี่
บ่
อันนี้ห้องบักเถาเนาะมันมีที่
เชอะเชอะ
นั่นแหละ
ยังมันหลายเติบบ่เยอะกิน
มันแบ่งไว้ยังไม่ได้เอาครับ งานมาละให้มันพอดีนะเบิด
อืม
ป้าอย่างนี้ลายเจ็บเลย เยี่ยนี่ได้ยังบริจาคออกหมดเลย
เงียบได้คำมาสงัดติ้ง อ้าวคือว่าคนมันก็โพดนี่แม่ใหญ่เขาคือไว้พุ่น
ใช่ใช่ มาพูดเรื่องทุ่งนาพูดเลย
ชัว
อ้าวเนาะแม่ใหญ่
เออ
มาฮอต
มันสิ
พูดน้อยเด้
อยู่เพ
พูดแต่พูดแต่เช้านี่ ขอว่าไปหัวเสียสายสิ
อืมน่ะลุงมาหดในนี่เด้อสู
เออบอกคักแน่เนาะ
ไปเอาบัวบ่บัวอยู่พู้นบ่
เออบัวจะพูด
เอาเข้าห่มไว้ได้อแม่ใหญ่ยามกลางเว็นเด้อ
เอออย่ามันคอยมัน
เออมันแห้งเด้มันก็จั่งได้ใช้หลายปี
เออ
ซื้ออยู่คุปีก็บ่ไหวเลย
แต่หาจะนัดมาอ่าน